ครับ ห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับติดตามข่าวพาดหัวประจำเช้าวันที่ เก้า พฤษภาคมกันก่อนครับเริ่มต้นที่กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยื่นหนังสือถอดถอน ห้า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมประกาศยุติการชุมนุมแต่จะเดินสายไปทั่วประเทศเพื่อจัดเวทีให้ความรู้ประชาชนและรวบรวมรายชื่อประชาชนให้ได้ หนึ่ง ล้านรายชื่อเพื่อยื่นถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งพร้อมทั้งจะแจ้งความดำเนินคดีอาญากับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศโดยจะเริ่มที่กรุงเทพมหานครเป็นวันแรกในวันนี้เป็นจังหวัดแรกในวันนี้นะครับส่วนแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเพื่อเคลื่อนไหวต่อต้านการพิจารณาคดีปราสาทพระวิหารของศาลโลกนำโดยนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์ยืนยันจะปักหลักชุมนุมที่สนามหลวงจนกว่ารัฐบาลลาออกพร้อมตั้งเป้าล่ารายชื่อประชาชนให้ได้ ห้า ล้านรายชื่อยื่นต่อเลขาธิการสหประชาชาติตุลาการศาลโลกและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก่อนศาลโลกมีคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหาร เมื่อช่วงสายวานนี้เว็บไซต์ของสำนักนายกรัฐมนตรีถูกแฮกเกอร์เข้าไปเปลี่ยนข้อมูลประวัตินายกรัฐมนตรีโดยใช้ข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่ไม่สุภาพนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าทางสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ปิดเว็บไซต์ดังกล่าวไปแล้วและกระทรวง ไอ ซี ที กำลังดำเนินการแก้ไขอยู่เชื่อว่าเป็นการกระทำอย่างเป็นกระบวนการของกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยและไม่หวังดีกับรัฐบาลครับ ที่ประชุมคณะกรรมที่ประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด และ สองร้อยสามสิบเจ็ด มีมติแก้ไขและเพิ่มถ้อยคำโดยกำหนดให้อัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาคำร้องเกี่ยวกับการใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญของประชาชนตามมาตรา หกสิบแปด ก่อนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้พิจารณาเองโดยตรงแต่หากอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการพิจารณาภายใน สามสิบ วันประชาชนสามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ พันเอกณทีสุกลรัตน์ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทเปิดเผยว่าหลังจากที่ประชุมเห็นชอบการประเมินคลื่นความถี่สำหรับทีวีดิจิตอลช่องธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่องมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทเมื่อหารเฉลี่ยครัวเรือนในประเทศไทย ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนแต่ละครอบครัวจะได้รับคูปองส่วนลด หกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับซื้อกล่องแปลงสัญญาณที่ทำให้สามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ ปิดท้ายที่นายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสั่งผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศเร่งสำรวจโรงเรียนขนาดเล็กเน้นเป้าหมายโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า หกสิบ คนซึ่งเข้าข่ายต้องยุบรวมกับโรงเรียนใกล้เคียงเพื่อให้การบริหารจัดการการศึกษามีประสิทธิภาพเกิดผลดีแก่ผู้เรียนในด้านสิทธิโอกาสและคุณภาพการศึกษาครับ อีกสักครู่นะครับมาติดตามไร่ชาฉุยฟงนะครับที่จังหวัดเชียงรายบนเนื้อที่กว่าพันไร่นะครับไร่ได้ปลูกชาคุณภาพที่จะทำให้ไม่แต่อาหารไทยเท่านั้นนะครับที่จะไกลในระดับโลกชาที่ปลูกในไทยก็จะก้าวไกลไม่แพ้กันครับ
เบนโตวีโต้มาใหม่ประกอบจากยุโรปทั้งคัน คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่สองล้านกว่าบาทขับนุ่มเกาะหนึบปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์และถ้าท่านเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวแถมยามเจ็บไข้เราผ่อนแทนให้อีกต่างหากแวะมาเลยนะครับโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มที่ซอยทองหล่อเท่านั้น ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ตาอิน
กับยายนา
ซื้อเบอร์เกอร์ปลากินกันอร่อยกับปลาทุกวันเนื้อปลาแท้แท้เต็มเต็ม
ตาอยู่มาขออัน
ไปเซเว่นเถอะ ซี พี เบอร์เกอร์สเต็กปลา
วันนี้มีวิธีง่ายๆทำให้คุณสุขภาพดี
ห่างไกลความดันสูง
ห่างไกลโรคหัวใจ
ห่างไกลไตวาย
ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต
ลดกะปิครึ่งหนึ่ง
ลดเกลือ
ครึ่งหนึ่งซีอิ๊วครึ่งหนึ่ง
ลดเต้าเจี้ยวครึ่งหนึ่ง
ลดซอสหอยนางรมครึ่งหนึ่งพริกน้ำปลาครึ่งหนึ่ง
ปลาร้าครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง ง่ายๆแค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
เสาร์นี้พบกับกลวิธีสืบสวนเพื่อเปิดโปงความลับ
พี่รู้แล้วค่ะน้องเนยอ่ะไม่ได้ความจำเสื่อมพี่จะให้โอกาสน้องเนยไปสารภาพความจริงกับทุกคน
ทุกคนครับผมขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือน้องนกแฟนของผม
ห้ามพลาดอาทิตย์นี้ สิบนาฬิกา
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะยังเป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังอยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้จะพามาพูดคุยกันนะคะกับเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจด้านการเกษตรที่ถือว่าเป็น signature หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายอีกสินค้าหนึ่งก็คือเรื่องของชานั่นเองถ้าพูดถึงชานี่ก็ต้องนึกถึงมาดอยแม่สลองต้องมาเชียงรายชาสารพัดต่างๆเนี่ยมีชื่อเสียงมากก็คือที่เชียงรายนั่นเองนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเราจะเปิดเป็น เอ อี ซี แน่นอนละสินค้าต่างๆเข้ามาราคาถูกลงหลากหลายมากขึ้นการแข่งขันสูงขึ้นแน่นอนทีเดียวแล้วเราจะต้องเตรียมปรับตัวอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเพราะว่าเรามาอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงมาเป็นนางเอกละครหลายเรื่องนะคะมาถ่ายกันที่นี่นะคะอยู่กับคุณปริมวนัทพิทักษ์กุลผู้จัดการไร่ชาฉุยฟงสวัสดีค่ะพี่ปริมค่ะโอ้โหสวยมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นบรรยากาศจริงๆนี่เราเราบันทึกเทปกันตอนที่เริ่มมีแดดแรงหน่อยนะคะถ้าเกิดแดดอ่อนๆนี่เห็นสวยงามมากพื้นที่กี่ไร่คะคุณปริม
<laughs> ที่นี่จะหกร้อยห้าสิบไร่นะคะ แล้วมีอีกที่หนึ่งทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วอยู่ดอยพญาไพอะค่ะ
โอ้ อ๋อ
ที่นั่นรวมๆแล้วของบริษัทชาฉุยฟงจะมีอยู่พันกว่าไร่นะคะ
อันนี้เป็นกิจการสืบทอดมาจาก
ใช่ค่ะรุ่นต่อรุ่นตอนนี้เป็น
ครอบครัวเลยรุ่นต่อรุ่น
generation ที่สองค่ะ
ปกติเราเอ่อผลิตชาได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ปีหนึ่งจะได้ประมาณหนึ่งแสนกว่าโลนะคะ
อ๋อหนึ่งแสนกว่าโลเป็นเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะเฉพาะชาอูหลงนะคะ
อ๋อเฉพาะอูหลงค่ะ
อูหลงจะทำส่งออกต่างประเทศด้วย แต่ว่าปีหนึ่งผลิตได้ประมาณแสนกว่าโลนะคะ
อืมไปส่วนมากลูกค้าจะอยู่แถบไหนคะ
ไต้หวันเป็นหลักค่ะ
อ๋อคือคนไต้หวันนี่เขาชอบชาอยู่แล้วเรามีคู่แข่งไหมคู่แข่งที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คู่แข่งก็จะมีเวียดนามอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้คนเวียดนามเริ่มปลูกชาอูหลงนะคะแต่ว่า
อ๋อ
ของเราก็ยังได้เปรียบกว่าเขา เพราะว่าในส่วนของดินแล้วก็สภาพอากาศนะคะ รสชาติของชาอูหลงเราจะอร่อยกว่าของเวียดนาม
อืม อ๋อมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ลักษณะของดิน
ใช่ค่ะแต่ว่า เวียดนามเนี่ยเขาจะกดราคาเขาจะถูกมาก
นะ
เขาจะ
นั่นคือปัญหา
แข่งขันในส่วนของราคาค่ะแต่ว่าลูกค้ายังเหนียวแน่นกับทางเอ่อเชียงรายชาอูหลงของชาฉุยฟง
อ่าฮะ
เพราะว่ารสชาติของเราจะอร่อยกว่าของเวียดนามค่ะ
อืมตอนที่จะเปิดเป็น เอ อี ซี อีกหน่อยภาษี
ค่ะ
หายหมดแน่นอนถูกไหมคะคือเดิมเนี่ยเรามีลูกค้าต่างประเทศซึ่งเราคิดว่าเป็นตลาดที่เน้นเรื่องของคุณภาพตลาดภายในประเทศเราก็ขาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณที่เราผลิตได้
ในประเทศจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะใช่ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลัวไหมว่า เออเพื่อนเพื่อนบ้านเราที่อยู่ในประชาคมเดียวกันเขาจะมากลายเป็นคู่แข่งสำคัญ
อ๋อไม่กลัวค่ะ เพราะว่าบริษัทชาฉุยฟงตอนนี้รุ่นที่สองเราจะเน้นในส่วนของเอ่อการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเราจะ
อืมคือว่าฉีกไป
ใช่ค่ะฉีกไปเบี่ยงเบน
จากเดิมที่ผลิตภัณฑ์เราเน้นเรื่องของคุณภาพ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
กลิ่นมันมันทั้งกลิ่นทั้งรสชาติใช่ไหมคะที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์อันเนื่องมาจากสภาพอากาศกับดินเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอปรับให้มาเป็นในลักษณะของเชิงท่องเที่ยว
ค่ะ
เอ่อแล้วเปิดเข้ามานี้เป็นยังไงคะเปลี่ยนแปลงไปเลยไหม
โอ้เกินเกินคาดหมายค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเปิดมาก็
นานนานไหมคะกี่ปีคะคุณปริม
คนเข้ามาเยอะมาก ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำโฆษณานะคะแค่ติดป้ายริมถนน
อ่า นะมาจากเรา คือถ้าไปดูป้ายริมถนนนะคะเดี๋ยวเราจะให้เห็นป้ายป้ายก็จะเขียนเอาไว้ว่าสถานที่
<chuckles> ตามรอยละครดัง <laughs>
ตามรอยละครดังอะไรนะ จนเรารู้สึกละครเรื่องอะไรเหรออะไร <laughs> ต้องตามเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ทำโปรโมทยังไม่ได้ทำโฆษณาอะไรเลยค่ะแบบว่าตอนนี้คือเพิ่งเปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาเยี่ยมชมไร่ตอนเดือนธันวาที่ผ่านมานี้นะคะเพิ่งจะไม่กี่เดือนเนี้ยค่ะ
โอ้โห อ่า
แล้วก็เรายังไม่ได้ทำโฆษณาอะไรหลักๆนะคะแค่ติดป้ายอย่างเดียว
อืม
คนก็แห่กันเข้ามาตามป้าย
ค่ะ อ๋อ คือแปลว่าพอเริ่มปรับตัวให้เริ่มกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยเนี่ยนะคะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่ให้บริการเพื่อรองรับการท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ด้วยค่ะ ก็ปรับปรุงเอ่อร้านค้านะคะ แล้วก็ทำลานให้นักท่องเที่ยวมีที่นั่งจิบชานะคะใช่ค่ะ
ค่ะ มีที่นั่งที่จอด อาหารก็รู้สึกว่าจะเป็นพยายามที่ทำให้มันดูเป็นฟิวชั่นแต่มีกลิ่นอายของความเป็นพื้นเมือง
ใช่ค่ะอย่างลาบหมูก็จะมีลาบหมูแบบว่าคลุกยอดชานะคะ
อะไรประมาณนั้น โอ้โห
ทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะไส้ยอดชานะคะ
อืม โอ้โห คือต้องแบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับชา
ค่ะ ใช่ค่ะทุกอย่าง
เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อาหารเมนูทุกอย่างทำจากใบชา
เพิ่งเริ่มธันวาเอง
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะยอดนักท่องเที่ยวได้ดูตัวเลขอะไรเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากๆเกินความคาดหมายค่ะ
เดี๋ยวจะดีกว่าทำชาหรือเปล่าคะ
<laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะขยายไปอีกที่หนึ่งค่ะขยายสร้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่กันนะ อ๋อ แต่คือหมายความว่าสถานที่บริการนักท่องเที่ยวเพิ่มแบบนี้อีกอีกอีกแปลงหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ถือว่าเป็นการ
จะขยายกิจการอีก <chuckles> ค่ะ
ขยายกิจการอีกแต่ว่าชานี่ก็คงพื้นที่เท่าเดิมแต่ว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคือเอาเรื่องของการบริการการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะใช่ ค่ะเพื่อรองรับ รองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
มาคือเพราะว่าเห็นเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยนะคะ
ค่ะ
เอ่อคนต่างชาติก็เยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วคนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกันถามมีถามครอบครัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นคะบอกว่า
ค่ะ
มาจากไหนคะบอกมาไกลแม่มากเลยบอกมาจากไหนมาจากแม่สายอ๋อไกลมากเลยค่ะอยู่ติดกันกับแม่จันเนี่ยนะคะอยู่ติดกันเลยก็คือว่าคนในละแวกนี้ก็เพิ่งรู้ว่าเปิดให้เที่ยวแล้วก็
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
มาท่องเที่ยว
ค่ะ
เอาละอันนี้คือเรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อที่จะดึงดูดรายได้เข้ามานอกเหนือจากการขายผลิตภัณฑ์โดยตรงซึ่งก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเติบโตขึ้นได้ในขณะที่จะมีการแข่งขันเข้ามาสูงขึ้นมากๆเลยด้วยเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งกันแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าจะรบกวนให้คุณปริมให้หาอาจจะหาเจ้าหน้าที่พาเราเข้าไปชมโรงงานหน่อยเพราะว่าเท่าที่ทราบว่าไร่ฉุยฟงมีโรงงานในการผลิตชาที่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้มาตรฐานจีเอ็ม
มาตรฐานสากลมากๆ
พีค่ะ
จีเอ็ม พี เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเคยเห็นแต่ชาไร่ชาแบบชาวเขาเขาทำนี่เขาเรียกระดับสากลเขาทำกันอย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวแอบทานเค้กก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ
จู่ๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
มิสุมารุให้
งานเลยเราใจดิ
มิสุมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อย่ากางนิ้ว
มองใครให้เป็นตัวแซด
นั่งยืนให้เป็นตัวเอส
เรามีวิธีทำตัวให้สง่างามได้ดูดีค่ะ
ติดตามวันพฤหัสนี้ค่ะ
แจ๋วพฤหัสบดีนี้จะชวนไปเที่ยวสามสมุทรกับสามศาสนสถาน จะมีอะไรบ้างติดตามในแจ๋ว เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำนะคะ เรายังคงอยู่ที่แม่จันจังหวัดเชียงราย แล้วก็อยู่ที่ไร่ชาชุยฟงนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่บริเวณลานตากใบชา แล้วก็อยู่กับคุณสุบินวนัทพิทักษ์กุลนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท อุตสาหกรรมชาฉุยฟงนี่สวัสดีค่ะคุณสุบินนะคะ ให้ให้คุณฟู่เล่าให้เราฟังหน่อยเรื่องของกระบวนการในการ ผลิตชา ซึ่งบอกว่าโอ้มีขั้นตอนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ที่เราเห็นลานตากอยู่นี่เป็นชาประเภทไหนคะ
อันนี้เป็น ชาชาอูหลงครับ
ชาอูหลง
ครับ
เอามาเอามาตาก
เอามา
เพื่อ ผึ่ง
ผึ่งเพื่อให้เขาแบบ กลิ่นมันเริ่มออกมา
นี่ต้องทำตากไว้นานไหมคะ
ตากไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เอาครึ่งชั่วโมงอ๋อปุ๊บก็ต้องรีบเก็บ
ครับเก็บเข้าไปเดี๋ยวจะมีเข้าไปอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง
อ๋อขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ
หลังหลังจากเราตากครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเอาเข้าไปหมักชา
เอาเข้าไปในห้องเย็นแล้วยังไงต่อนะคะ
ก็เราก็จะหมักหมักไว้ข้างในฮะ
นานแค่ไหน
ประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงหลังจากถ้าหมักชาเสร็จแล้วก็จะไปคั่วชา
ไปคั่วชา
ครับ
อ๋อไปคั่วชานี่คือเหมือนทำให้กลายเป็นเหมือนชากรอบๆที่เวลาเราจะเอามาชงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังยังยัง ยังไม่แห้งขนาดนั้นนะ
เอายังไม่แห้งขนาดนั้นคั่วชาอีกนานไหมคะ
ครับ คั่วอีกประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็อีกอีกวันหนึ่งก็จะเอาไปเป็นไปนวด
ไปนวด
ครับมีนวด
อ๋อหลังจากคั่วแล้วไปนวดอีกเห็นบอกว่าต้องแบบใส่ในผ้าอัดแน่น
ครับ ใช่เป็นผ้าอัดแน่นเหมือนลูกฟุตบอล
แล้วก็นวดนวดนวด
ครับมันจะมีเครื่องเครื่องนวด
นวดครั้งหนึ่งนานไหมคะ
ก็นวดประมาณสี่ห้านาทีแต่ว่ามันต้องทำซ้ำๆโอ้
กี่ครั้ง
สามสิบกว่าครั้ง
โอ้เหรอโอ้นวดนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับมันจนกว่าให้มันจะเป็นเม็ดกลมๆอะครับ
อ๋อที่มันออกมาอูหลงเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนั้นกรอบๆอย่างนั้นนะคะ
ชาอูหลงอะ ใช่ใช่ครับผม ใช่
นวดเสร็จแล้ว
หลังจากนวดเสร็จแล้วก็อบอบแห้งก็
อบแห้งอีกโอ้ขั้นตอนเยอะมากเลยเนาะ
เยอะต้องใช้เวลาสองวัน
สองวัน
กว่าจะแห้ง
กว่าจะได้อูหลงมา
ใช่ครับ
ดื่มชาเขียวเหมือนกันไหมคะกระบวนการ
เออชาเขียวไม่ชาเขียวแค่วันเดียวก็เสร็จแล้ว
อ๋อแต่กระบวนการทำเหมือนกันอย่างนี้ไหมคะ
เอ่อตอนต้นคล้ายๆกันนะแต่ว่าจะไม่เหมือนกันที่
อืม
ตอนหลัง เพราะชาเขียวมันไม่ต้องไปนวดเป็นเม็ด
อ๋อไม่ต้องไปนวดเป็นเม็ดก็เลยไม่ต้องใช้เวลานวดสามสิบกว่ารอบ
ใช่ใช่ครับตรงนั้นจะเสร็จ
ตรงนั้นก็เลยจะเหลือเวลาสัก
ครับหนึ่งวันก็เสร็จ
หนึ่งวัน เท่านั้นเองทีนี้ชาอูหลงเนี่ยกระบวนการค่อนข้างยุ่งค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกัน
ยุ่งยุ่งยาก
เลยเลยทำให้ราคาค่อนข้าง
ครับราคาค่อนข้างจะสูงกว่าชาเขียว
ค่อนข้างสูง อืมอืมคู่แข่งเป็นยังไงบ้างคะจีนเป็นคู่แข่งเราไหม
จีน อืมก็ ถ้าคู่แข่งจริงก็เวียดนามเนี่ยเวียดนามเนี่ยจะเยอะ
อ๋อเวียดนามเมื่อกี้ที่คุณปริมเล่าเดี๋ยวจะให้คุณสุบินพาไปดูขั้นตอนอย่างรวดเร็วก็แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไป
ครับได้
อันนี้เหรอคะนี่นี่
ครับใน
อ๋อนี่คือเครื่องนวด
ใช่
คือเอาใส่ในห่อผ้าเหรอคะ
ใช่มันจะอยู่ในห่อผ้ากลมๆอะครับ
อ๋อเสร็จแล้วก็เอาไป
เอาไปนวด
นวดที่บอกว่าสามสิบกว่าครั้งเนี่ยนะคะสาม
ใช่ครับก็ มันก็จะหมุนมันจะคล้ายๆจานแล้วมันจะหมุนหมุนค่อยๆนวด
อ่าหมุน แล้วเสร็จแล้วก็คือ นวดเสร็จ
ก็นวดนวดเสร็จก็ทำซ้ำๆอย่างเงี้ย
สามสิบครั้งเสร็จ
ประมาณสามสิบกว่าครั้งเสร็จแล้วก็
แล้ว
ก็ไปอบอบ
อ๋อแล้วก็นี่อันนี้คืออันสุดท้าย
ครับขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อ เอาละค่ะ เรียกว่าได้เห็นบรรยากาศกระบวนการขั้นตอนในการผลิตชาของไร่ฉุยฟงกันไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณปริมนะคะ ขอบคุณคุณสุบิน และภรรยาคุณสุบินน้องแต๊กนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับครอบครัวมนัสพิทักษ์กุลนะคะ เจ้าของอุตสาหกรรมชาฉุยฟงนั่นเองใครสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมเปิดรับเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุดวันราชการอะไรได้หมดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ไม่มีวันได้หมดค่ะแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
นี่ตอนนี้กลายเป็น ธุรกิจการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วดูกลายเป็นแบบมัคคุเทศก์เป็นเซลล์ไปเรียบร้อยนะพี่ปริมนะนะคะเพราะฉะนั้นก็มาเที่ยวชมไร่ฉุยฟงกันได้แต่ว่านี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของการปรับตัวของภาคอุตสาหกรรมเกษตรของไทยที่เรียกว่าไม่ว่า เอ อี ซี จะเป็นวิกฤตหรือจะเป็นโอกาสแต่เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในตอนนี้กลายมาเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำในช่วงนี้เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเชียงรายมาเป็นตอนสุดท้ายแต่ว่าจะพาไปชมวิวทิวทัศน์สวยงามอะไรกันขนาดไหนเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตก เพื่อนๆมีวิธีดูแลสุขภาพด้วยวิธีง่ายๆกันหรือยังคะ ใครที่บอกว่ายาจำเป็นต้องขม อาหารบางอย่างก็สามารถเป็นยาที่ดูแลสุขภาพของเราได้เหมือนกันนะคะ อาหารบางอย่างที่บอกนั้นไม่ใช่อาหารอื่นไกลที่ไหนเลยค่ะ คือกล้วยหอมดีๆนั่นเอง ในกล้วยหอมนะคะ มีวิตามิน บี หก อยู่ร้อยละสามสิบที่คุณค่าอาหารเหมาะสมสำหรับการบำรุงสมองค่ะ อย่างต่อมาคือลูกเกดซึ่งใน หกสิบ เม็ดจะมีใยอาหาร หนึ่ง กรัม ซึ่งมีคุณสมบัติบำรุงหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงลดความดันโลหิตด้วยนะคะ ถัดมาคือน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะ มีประสิทธิภาพมากกว่ายาแก้ไอในเด็กที่มีอาการไอในระดับหนึ่งค่ะ มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบที่เนื้อเยื่อในลำคอได้ค่ะ และสุดท้ายที่หาทานได้ง่ายมากก็คือน้ำส้มค่ะ ที่ช่วยกระตุ้นให้เรากระฉับกระเฉง เพราะว่าวิตามินซีในน้ำช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังมีส่วนสำคัญในกระบวนการเผาผลาญธาตุเหล็ก จึงช่วยให้เราสูบฉีดออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่ายาไม่จำเป็นต้องขม และเมนูที่น้ำขิงแนะนำในวันนี้ก็สามารถหาทานได้ง่าย และที่สำคัญทำให้เราห่างไกลจากการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ น้ำขิงเด็กหญิงกรพิน หนำสกุล เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
ครับอาหารก็สามารถทำให้พวกเรานั้นมีสุขภาพดีได้นะครับถ้าอยากจะสุขภาพดีก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่ดีนะครับคุณโอ๊คคุณโจครับ
หรือรับประทานทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับ
ข้าวเกรียบปลาเป็นต้น
ข้าวเกรียบปลาของพี่ปุ้มเมื่อสักครู่เป็นต้นนะคะขอบคุณค่ะไปที่ข่าวต่างประเทศเลยค่ะ